ชุดกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้ ไฟหน้าได้เป็น LED โปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ตัวไฟตัดหมอก ชุดนี้ใหญ่สวยหรู ดูหรูหราสมฐานะนะครับ ภายในห้องโดยสารขออนุญาตเริ่มจากทางด้านหลังนะครับ มันสบายมากอย่างเนี้ยเวลามาสมมติเรามาจอดนอนรอนะ เปรียบเทียบ กับเอาผาด ตรงๆ เปรียบเทียบกับเอาผาด ผมว่าเอลแกรน firm กว่านะครับ ตัวรถนี่จะค่อนข้างแน่น หนึบกว่า โยนตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะคนนั่งว่าไงอ้ายยอดเยี่ยมเอ้ยชูนิ้วมือมานี่ เขาเป็นเดี่ยวมือหนึ่งในการนั่งเบาะนั่งของผมนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าใครสำหรับการนั่งทางด้านหลังครับ เราจะรับรู้ถึงแรงสะเทือนแรงสะท้อนออกมาจากตัวผิวถนนที่เสียหายหรือมี สิ่งกีดขวางอยู่บนผิวถนนเนี่ยเราจะรู้ได้ค่อนข้างชัดหน่อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งโมเดลครับที่เรา มารีวิวในช่วงปลายอายุโมเดลแล้วทำไมถึงต้องมาแบบนี้อีกครั้งสั้นๆ ง่ายๆครับเป็นอีกหนึ่งฐานข้อมูลที่เก็บเอาไว้ให้ทุกท่านได้ดูว่านี่คือหนึ่งในทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ในสไตล์ของ MPV คือรถ van แบบ full size อย่างนี้นะครับก็นี่คือ Nissan Elgrand ตัวนี้เปิดตัวทำตลาดในตลาดโลกเวทีโลกมาตั้งแต่ปี 2010 Minor Change มาหลายครั้งหลายคราวนะครับ ถ้านับอายุกันจริงๆก็คือปีที่ 13 แล้ว แล้วก็คาดว่าโมเดลใหม่จะมาในเร็วๆนี้ แต่ไม่มีคำยืนยันใดๆนะ เป็นแค่คำคาดหมายคาดการกันเท่านั้น คือบอกไม่ได้เลย อาจจะ ปีหน้าปีถัดไปหรืออีก 2 ปีหรืออีก 3 ปียังไม่มีข่าวหลุดใดๆออกมา มีแค่การประเมินการคาดการณ์แล้วก็มีภาพสเก็ตนู่นนี่นั่นออกมาเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงถือว่าเป็นตัวที่ขายหลักอยู่ในปัจจุบัน และในช่วงภาวะที่ Alphard โตโยต้า Alphard คู่แข่งโดยตรง ขาดตลาดนะครับ ราคา Alphard เนี่ยขึ้นไปช่วงนึงเนี่ยทะลุไปเกือบ 4 ล้านนะ3ล้าน8 3ล้าน9นะครับ รถตู้รถสไตล์นี้ขาดตลาดนี่คือหนึ่งทางเลือกสำหรับเจ้าตัว Nissan Elgrand ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 3,190,000 บาทสำหรับการนำเข้าโดย Eton Import นะครับในรุ่น Highway Star S ส่วนอีกหนึ่งรุ่นคือ Highway Star Urban นั้นราคาค่าตัวจะอยู่ที่3ล้านกับ490,000 บาทนะครับสำหรับคันที่เรารีวิวคือตัว S 3,190,000 บาทนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็คือรูปทรงดีไซน์ต่างๆ นี่คือสไตล์ของ Nissan ในยุคของปี 2020 นะครับชุดกระจังหน้าใหญ่ๆ แบบนี้ ไฟหน้าได้เป็น LED โปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ตัวไฟตัดหมอกชุดนี้ใหญ่สวยหรูดูหรูหราสมฐานะนะครับกับราคาค่าตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ 3,190,000 บาทก็สมเหตุสมผลนะสมัยหนึ่งเอาผาดนะขายกันอยู่ประมาณต่ำกว่า 3 ล้านด้วยซ้ำแต่ในภาวะขาดตลาดราคากระโดดขึ้นไปแบบ 1 ล้านบาทเลยอะแต่ตอนนี้ราคาก็จะทรงตัวอยู่แถวแถว3ล้าน3 3ล้าน2 3ล้าน3อยู่แถวๆนี้นะครับสำหรับเอาผาดส่วน elgrand ก็อยู่ราคานี้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากซ้ำใครถ้ามองในมุมของความเป็นนิสสัน อะไรหาง่ายหาไม่ยาก Common Part กับรถรุ่นอื่นๆ ด้วยกันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเล่าและไล่ให้ฟังนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวดีไซน์ภายนอกกันก่อน ก็คือเป็นรถ van ไซส์ใหญ่นะครับ แต่ไม่ใหญ่สุดนะเขามีใหญ่กว่านี้อีกหนึ่ง step นะครับสำหรับของนิสสันระยะฐานล้อเนี่ย3เมตรนะครับ ก็เทียบเท่ากับตัวเอาผาดโฉมใหม่ ดีไซน์ต่างๆ ตัวนี้ก็ได้รับการตกแต่งนี่นะ มีกาบข้างมาอย่างนี้ สวยไม่สวยแล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบนะครับ แน่นอนว่ารถตู้จะหนีรูปแบบไปจากนี้ค่อนข้างยากก็จะมาในสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ล้อและยางได้ยางโยโกฮาม่าตัว Advan V 51 นะครับ ขนาดของยางคือ 22555 R18 ไซส์นี้หาง่าย สบายๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไซส์ใหญ่เลยเป็นยางกึ่งๆ ยาง SUV ด้วยซ้ำนะครับ ไซส์นี้เท่าที่ดูจากตัวลายของ ดอกยางก็น่าจะนุ่มเงียบแล้วน่าจะหนึบนะ น่าจะเกาะนะ เท่าที่ดูจากลายของดอกยางหน้านี้ เดี๋ยวรอฟังตอนขับอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นแบบไหนอย่างไร ดีไซน์ทางด้านหลังครับ มากับประกายดาวเลย แล้วแต่คนชอบโทนขาวส่วนนี้เป็นโทนแดงนะครับ ประกายดาวก็นี่เลย Highway Star เลย โอเค สวยความสวยงามย้ำเหมือนเดิม แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะผม <laughs> ว่าสีแดงทั้งหมดจะดูสปอร์ตกว่า ผมชอบสไตล์สปอร์ตมากกว่านะอ่ะฝาท้าย เดี๋ยวก่อนเปิดฝาท้ายกุญแจครับ ตามมาตรฐานนิสสัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรถราคา 11 ล้านก็กุญแจทรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าของเจ้าเอลแกนนี่ได้ฟังก์ชันเปิดประตูมาด้วยนะ แล้วก็เปิดฝาท้ายได้ด้วย ดูครับ นี่ฝาท้ายออโต้ด้วย เปิดด้วยกุญแจ อ่ะโอเคมาครบๆแบบนี้ก็ดี นะ โอ้ ออกแบบได้โช้ค นี่มีตัวค้ำเสริม อย่างนี้ดีครับ กันหล่นนะครับ เบาะพับได้นะ นี่ นี่เลื่อน อ้าว เบาะพับได้ใช้การดึงแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปปรับข้างหน้า ตัวที่นั่งเนี่ยเลือกได้ทั้งรุ่น 8 ที่นั่งและรุ่น 7 ที่นั่งนะครับ อย่างคันที่เราเอามานี่เป็นรุ่น 7 ที่นั่งนะครับนี่พับก็พับง่ายๆแบบนี้นะ มี power outlet อยู่ทางด้านหลังให้ด้วยนี่ครับ สำหรับเวลาเอาไปแคมปิ้งนี่นะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้ นี้ ไม่มียางอะไหล่นะครับ นี่ โอเค เอาละ เรียบร้อย เดี๋ยวพับเก็บก่อน ฮึบ ฮึชโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต้องดึงมาให้สุด อ่ะ แค่นี้ง่ายๆ ดู แล้วก็ ปิดด้วยกุญแจได้ด้วย ไม่ต้องใช้มือ นะมันต้องครบๆแบบนี้แหละครับ หัวใจในการขับเคลื่อนครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรนะครับจริงๆเขาก็จะมีทางเลือก 3.5 ลิตรด้วยแต่ถ้าเอาตัวนั้นมาราคาก็จะกระโดดขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่สมเหตุสมผลนะก็คือเนี่ยแหละ2เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ครับเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า นิสสันเนี่ยมี common part กันอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมีแค่ part special part แปลกๆเฉพาะรุ่นเท่านั้นแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เลยอ่ะจะเป็น part ที่ common กันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยถ้าใช้ไปเนี่ยมีอะไร เป็น10 ปีอย่างสบายๆนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ 2.5 ลิตรเบนซินพิกัดกำลังสูงสุดอยู่ที่170 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่245 นิวตันเมตรไม่มากไม่น้อยนะครับ กำลังดีถ้าพิจารณาจากสเปคนะครับเดี๋ยวพอไปดูตอนทดลองขับกัน ว่าจะสมเหตุสมผลขนาดไหนระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT Xtronic 7 Speed นะครับเท่าที่ดูตรงนี้ก็ตำแหน่งการวางเครื่องเนี่ยดีเลยอ่ะอยู่ตรงกลางพอดีเลยของตัวเบ้าโช้คตัว balance ตัวสมดุลนี่ผมว่าน่าจะดีคือเบ้าโช้คจะอยู่ตรงกลางนี้แล้วก็ขยับมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งแต่ตัวเครื่องเองก็อยู่เกือบถึงตัว เบ้าโช้คตรงกลางพอดีนะครับ ยังไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของ แบตเตอรี่หรือระบบไฟแต่อย่างใดนะครับสำหรับการรับประกันนะครับ Eton Import นั้นเขารับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าระยะใดจะถึงก่อนนะครับสำหรับตัว รถทั้งคันคราวนี้ ไปดูภายในกันครับภายในห้องโดยสารขออนุญาตเริ่มจากทางด้านหลังนะครับตัวเบาะพับเลื่อนได้นะครับปรับเลื่อนได้นี่ ง่ายๆนี่แบบนี้มีทั้งรุ่น 7 ที่นั่งอย่างคันที่คุณเห็นอยู่นี่และรุ่น 8 ที่นั่งนะครับถ้า 7 ที่นั่งคุณก็จะได้ตรงกลางสำหรับที่วางแก้วและวางขวดน้ำได้ 4 จุดเลยนะวางของวางอะไรมีอะไรได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางและมันสบายมากอย่างเนี้ยเวลามาสมมติเรามาจอดนอนรอนะโอ้แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้านี่เปิดแอร์นอนสบายแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ก็ใช้เปิดประตูสองข้างเอาแบบนี้ลมพัดมาเย็นหลับได้ ดี นี่ มี สลูปนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ไซส์แบบเท่ากับตรงกลางของคนเนี่ยก็คือว่าถ้ากลางคืนไว้นอนมองพระจันทร์กลางวันเราคงไม่ไปนอนมองพระอาทิตย์หรอกเนาะนะ ได้แอร์วางอยู่ข้างบนตรงนี้และมีตัวปรับแยกอุณหภูมิต่างหากนะแยกโซนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่เดี๋ยวปิดให้ดูก่อนประตูเป็นสไลด์ไฟฟ้านี่ครับ ปิดก็ประมาณนี้มีม่าน แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหม อ่ะ คุณภาพวัสดุไว้ใจได้เลยนี่มาตรฐานการประกอบจากญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงเลยพลาสติกที่จับเนี่ย คือผมเห็นทีแรกผมก็เอ๊ะดูแล้วมันเหมือนกับของนิสสันทั่วๆไปในรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาร์สหรืออะไรก็ตามนะในรุ่นราคาแบบถูกๆเลยด้วยซ้ำแต่พอจับไป เนียนมือ เนียนมือ รู้เลยมาจับเองแล้วจะรู้ว่าพลาสติกเหมือนกันแต่คนละเกรด คนละคุณภาพเลยไม่บาดมือเราจับแล้วแบบเรารู้สึกได้เลยว่าดีส่วนสิ่งที่เป็น soft touch พวกนี้ดีงามมากเนี่ยเนียนมือจับแล้วนุ่ม คือความหรูอาจจะยังไม่สุดแต่ไม่ขี้เหร่กับราคาค่าตัว3ล้านต้นๆแบบนี้ นะครับ ไม่ได้เลยนะโอ้พูดถึงตัวเบาะ อาจจะยังธรรมดาไปหน่อยแต่ว่า ตัวผ้าเนี่ยผ้าดีเลยนี่นะผ้าแบบนี้ผ้าแบบ ทอละเอียดซักง่ายทำความสะอาดง่ายหนังเดินได้สีส้มอันนี้ก็ความหรูนี่แล้วแต่คนชอบบางคนชอบหรูกว่านี้แต่สำหรับผม กับราคาตรงนี้ก็ถือว่ายอมรับได้นะแต่อันนี้ ไฟมัน ต้องเป็น LED แล้วต้องเป็นไฟขาว LED แล้วสวยๆแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็โอเค ได้ Airbag ด้วยมี Airbag ม่าน Airbag เต็มข้างบนทั้งหมดนะครับ นั่งแล้วสบายไหมสบายบอกเลยว่าสบายแต่เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะนั่งตอนขับอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับเบาะนั่งแถวที่3ครับ พื้นที่ มีเยอะกว่าที่เราคาดเอาไว้นะ แม่ มีที่วางแก้วด้วยเนี่ยตัวเบาะเองก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงพอดีนะครับ ไม่สั้นด้วยเบาะค่อนข้างยาวนั่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าก็สบายอยู่นะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับอาจจะไม่สบายเท่าเบาะแถว2แต่ก็ต่างกันประมาณสัก 20% นะ ถือว่าไม่ด้อยมาก นี่มีที่เท้าแขนให้ด้วยดูสิ ได้แอร์มีแอร์หลังด้วยนะครบเลยมีม่านบังแดดหลังให้ด้วยอีกอ่ะ ก็ไม่ขี้เหร่นะเบาะปรับเลื่อนได้นะนี่ให้ดูนะครับ เลื่อนมาข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังได้นะครับปรับพับเอนได้แต่ก็จะใช้มือดึงหน่อยนี่นะนี่ดึงแล้วให้เขาถอยไปข้างหลังแบบนี้ครับสมมติว่าถ้ามันอยู่ข้างหลัง ถ้ามันเอนมาข้างหน้าเยอะก็ดึงแล้วก็ถอยมาข้างหลังนะครับนี่ แค่นี้เลยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ และมีเข็มขัดนิรภัยให้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล นะครับ นี่นะครบเลยสำหรับแถวหลังนะครับ อ่ะ โอเค ไป เบาะหน้าสุดในตำแหน่งผู้ขับขี่ ตำแหน่งผู้ขับขี่ครับ มา เบาะโอ้ปีกด้านล่างเนี่ยสูงมากเลย เวลาเข้ามานั่งปุ๊บมันจะติดนิดนึง แต่ว่าพอนั่งแล้วก็สบายดีไม่ดุนขานะรับดี แต่มันจะล้มง่ายๆนะ เวลาถ้าใช้กันไปนานๆนะครับดีไซน์โอ้ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่ายังไม่ทันสมัย ยังไม่เข้ากับยุคสมัยนี้นะครับดีไซน์ต่างๆพวงมาลัยยังเป็นทรง เดิมๆนะครับก็ใช้งานง่ายดี ไม่ต้องทำความคุ้นเคยอะไรมากฟังก์ชันต่างๆ มีครบถ้วน ตัวระบบเสริมความปลอดภัยนี้ใส่มาเต็มมาก เปิดปิดง่ายๆด้วยนิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียวนะครับ มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนี่ถ้าดูจากตัว พวงมาลัยนี้จะเห็นหมดทุกอย่างนะครับ หน้าปัดยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับยังเป็นเข็มไมล์ตามมาตรฐานปกติทั่วไป หน้าจอกลางตรงนี้เป็นจอสี ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ เป็นจอมาตรฐาน รถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อก็ใช้จอชุดนี้นะครับ หัวเกียร์นี่ก็สไตล์รถตู้อยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรพิสดารไม่ได้มีอะไรแปลกแปลก ถ้าคนชอบความเรียบง่ายใช้ได้ ปุ่มปรับแอร์ออโต้นะครับ อยู่ตรงนี้ใช้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ มีระบบกรองอากาศให้ด้วย Clean Air นะ นี่เปิดปิดตัวแอร์หลังนะครับ ปุ่มฟังก์ชันไม่มีนะครับนี่เป็นที่วางแก้ว 2 จุดนะนี่ครับเนี่ยพลาสติก คือพวกเนี้ยงานดี ผมชอบพลาสติกเป็นพลาสติกที่เกรดดีเลยล่ะ นี่ที่เก็บของ นะครับ มี power outlet อยู่ข้างล่างสุดนู่นเลย ที่เสียบ USB อยู่ตรงนี้ครับ อลังการมาก มีด้วยกัน 3 จุดเลยนะ โอ้ยดีไซน์ดี ตรงนี้ผมชอบนี่นะ แล้วก็เป็นที่วางโทรศัพท์ นี่วางได้หลากหลายรูปแบบหลายเครื่องด้วย โอ้ดี นี่ที่วางแก้ว มีอีก เออ ให้มันได้อย่างนี้สิครับพี่น้อง นะ เอาละประมาณนี้ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยสำหรับคนขับนะ ถ้าชอบ แสงแดดก็จะได้เลย กระจก ไม่ใหญ่มากแหมเสียดายหน้าไหนๆก็ไหนๆมาบานใหญ่ๆเต็มนะจะแจ่มเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ มีแบบนี้แล้วมีไฟให้ด้วยนะครับ ไฟก็ยังเป็น อยากได้ไฟสีขาวเป็น LED นะนี่ยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับอันนี้เป็นเหมือน เป็นเหล็กอะ เอ๊ะเอาไว้มองแบบภาพกว้างนะครับ ในกรณีที่จะจอดแล้วจะดูว่าคนข้างหลังลงไปไหมอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับ ส่วนอันนี้คือนี่กระจกเป็นแบบตัดแสงนะ แล้วก็จะมีกล้องให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูก่อน นะติดเครื่องแล้วก็จะได้เห็นการทำงานทุกอย่างแบบครบถ้วนนะครับ นี่ให้ดูกล้องมองหลังเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ ดูนะเขาอยู่ที่ตัวกระจกเลย เจ๋งไหม เจ๋งนะ นี่กล้องมองรอบคัน อันนี้พลาดไม่ได้อยู่แล้ว Around View Monitor ของทาง Nissan ไม่พลาดนี่อยู่ข้างบนนี้นะครับ จอความบันเทิงครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ iPhone เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับรองรับ ทั้งคู่เลยมานี่แอปพลิเคชันต่างๆนะครับตั้งค่ารถเห็นไหมปุ่มใหญ่ใช้งานง่าย พื้นฐานเป็น Android นะครับนี่ YouTube ได้ด้วยนะ แต่เราไม่ได้เข้าให้ดูนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันต่างๆเปิดปิดประตูมีครบเป็นประตูไฟฟ้าทั้งหมดสั่งการผ่านตรงนี้ได้นะ ดีไซน์อะไรต่อมีอะไรก็ตามยุคตามสมัยครับ พร้อมแล้วไปขับกัน พร้อมแล้วครับไปทดลองขับกันเดี๋ยวผมปรับเบาะก่อน <laughs> เบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะเพราะอย่างว่าเขาซื้อมาเพื่อให้เรา ซื้อมาเพื่อให้เรานั่งไม่ได้ซื้อมาเพื่อให้เราขับนะครับปรับมือธรรมดานะนี่แต่การปรับถ้าขับที่ถูกต้องคือนี่ครับหลังอาจจะไม่ต้องตรงมาก ให้ มือเนี่ย ข้ออยู่ตรงกับ พวงมาลัยแบบนี้นะครับแล้วเวลาเราจับเราจะงอพอดีนะมันจะขับแล้วคล่องตัวนะครับ อ่ะเรียบร้อยพร้อมแล้วออกเดินทางกันได้ครับ ไป แอร์เย็นผมไม่ชอบแอร์เป่านะก็ปัดออกมาอย่างนี้ได้ถือว่า ดีเลยเสียงของเครื่องยนต์ มีได้ยินแต่เบานะครับเสียงลมเนี่ยดังมากกว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหลีพัดลมหน่อยแล้วกัน เรื่องหนึ่งแล้วนี่เปิดมี Clean Air นะเป็นเครื่องหมายของ Plasma Cluster นะแหมดีอากาศเราก็จะบริสุทธิ์โหพุ่งแฮะ170แรงม้าเหรอเนี่ยพุ่งดีเหมือนกันนะแต่นิดเดียวเองพุ่งเลยเสียงเครื่องมาครับ ตัวรถมาค่อนข้างนุ่มเลย เสียงยางบนถนนเงียบแต่ว่าอันนี้ความเร็วเพิ่ง40นะครับ อยู่บนถนนเรียบๆด้วยขับเนียนอยู่นะเข้าโค้ง ค่อยๆไปนะครับ นี่เจอถนนที่เป็นโอ้โหถ้ากดรอบเครื่องยนต์มาประมาณ 2,500 รอบปุ๊บนี่เสียงเครื่องดังเข้ามาเหมือนกันนะ โอ้ย ไม่สะเทือนมาถึงฮะตัวเนินลูกระนาดนะครับเมื่อกี้ คือได้ยินเสียงนะว่าเป็น ลูกระนาดแต่แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมาไม่ถึงตัวผมที่นั่งอยู่พวงมาลัยใหญ่อะใหญ่ใหญ่แม่พุ่งดีจังเลย มาออกสู่ถนนใหญ่กันแล้วเสียงเครื่องมานะครับ นี่นะคิดว่าน่าจะได้ยินกันรอบเครื่องอยู่ประมาณ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่อยๆขึ้นมาดีเหมือนกันผมไม่ได้กดคันเร่งแบบหนักสักเท่าไหร่นักนะครับเสียงลมปะทะมีนิดๆเบาๆบางๆนะแต่ว่ามาที่ความเร็วตั้งแต่ 90 แล้วเนี่ยอันนี้ก็มาแปลกๆไม่น่ามา โดยปกตินะเสียงจากพื้นถนนเนี่ยป้องกันได้ดีเสียงยางนี่ก็เบาด้วยโอ้ ดีนะครับ ทัศนวิสัย อันนี้ผมรู้สึกว่าแคบไปหน่อยนะ กระจกบานหน้าเนี่ยจะไม่ใหญ่เท่า คือพอเป็นรถใหญ่อะเราจะคาดหวังว่ามันจะใหญ่ แต่กลับกลายเป็นว่ามันค่อนข้างลาด ค่อนข้างมาในโทนของการลู่ลมนะครับ เนี่ยเลยไม่กว้างมากนัก ตัวเสา A ใหญ่ มีช่องให้ดูเพื่อกันจุดบอดไว้ก็ถือว่าดี กระจกมองข้างบานใหญ่มาก มี blind spot ให้ด้วย อันนี้เราเห็นชัด อันนี้ดีงามนะครับ ชอบกระจกใหญ่เนี่ยใหญ่ใหญ่พอๆกับรถปิกอัพเลย ระบบส่งกำลังของนิสสันนะที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ มีทั้งที่ผมชอบแล้วก็ทั้งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อย่างคันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันเนียนดี smooth ต่อเนื่อง แล้วก็ได้พละกำลังที่มาแบบเรากดแล้วมันมาตามเท้าเราเลย บางรุ่นเนี่ยดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับแต่คันนี้เสียงดังมา ท่อไม่ดังเสียงเครื่องดังกว่านะครับ มุมมองต่างๆดีทั้งซ้ายและขวาเลย เคลียร์ชัด รถใหญ่แต่ไม่รู้สึกว่าเทอะทะนะครับ การทรงตัวตอนนี้ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นุ่มเลยอ่ะ นุ่ม มีโยนบ้างนิดๆ ก็สไตล์รถของรถ van อเนกประสงค์จะมาโทนประมาณนี้เลย ขับมาหลายคันหลายยี่ห้อก็อยู่ประมาณนี้ ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันเลย ไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญ บอกเลยว่ามาชอบของรูปทรงของแบรนด์ แล้วก็ตัดสินกันด้วยระบบขับเคลื่อนที่คุณไว้วางใจนะครับ การซ่อมบำรุงการดูแลความสบายนี่ผมว่าการขับขี่นี่ใกล้เคียงกันหนีกันไม่มาก นี่ 110 นะครับ เดี๋ยวเจอคอสะพานดูซิเป็นยังไง นี่ดีเลย ดีนะ นุ่ม แต่ไม่ยวบไม่ย้วยนะครับ การโยนตัวน้อยน้อยกว่าที่เราคาดหมายไว้นะครับ เดี๋ยวนะมีเข้าโค้งบนสะพาน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ น้ำหนักเบรกสไตล์รถญี่ปุ่นแท้ๆครับ เบรกเอาอยู่กำลังดี ถ้ากดลึกกดแรงหัวทิ่มนะครับ ต้องค่อยๆเลียเบรกไปนะครับเขาจะหยุดได้แบบสบายๆหน่อยนะ เบรกอาจจะถ้ากดหนักนี่หัวทิ่มเลยนะครับ กดแบบเกิน limit ธรรมดาทั่วไปไปนิดเดียวก็จะหัวทิ่มทันทีนะครับ ต้องค่อยๆเลีย ค่อยๆค่อยๆอะไรค่อยๆเติมน้ำหนักของเบรกนะครับนี่เข้าโค้งความเร็วสูงสัก 80-90 ตรงนี้ โยนตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับคนขับนะ ที่เหลือเป็นเรื่องของคนนั่งแล้ว คนนั่งว่าไง ยอดเยี่ยมเอ้ยชูนิ้วมือมานี่ เขาเป็นเดี่ยวมือหนึ่งในการนั่งเบาะนั่งของผมนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าใคร นะยืนยันด้วยหัวแม่โป้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า ดีงามมากข้างหลัง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปทดลองนั่งดูนะครับผมชอบอ่ะผมขับแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบ กับเอาผาดตรงๆเปรียบเทียบกับเอาผาดผมว่าเอลแกรนด์ firm กว่านะครับตัวรถนี่จะค่อนข้างแน่น หนึบกว่านะครับเอาผาดเนี่ยบางช่วงบางตอนจะนุ่มยวบไปนิดนึงนิดเดียวไม่เยอะ ต้องแล้วแต่คนชอบอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถ firm นะครับเพราะฉะนั้น คันนี้ก็จะตรงใจผมมากกว่านั่นเองความเร็วคงที่อยู่ที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สบายๆไม่รู้สึกว่ามันเร็วเลยเจอ สีที่คาดอยู่บนพื้นถนนเพื่อชะลอความเร็วเนี่ย รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ เรารู้ได้ว่าผ่านแต่ไม่สะเทือนมาถึงตัวเรารู้ว่าเราผ่านมีปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีเสียงมา แต่ไม่สะเทือนมาถึงตัวนะครับอันนี้ ดีเลยเบาะนั่ง อย่างที่เรียนไว้ว่าปีกเขาใหญ่สูง เวลาเข้ามาเนี่ยอนาคตล้มได้ง่ายๆนะครับคือหมายถึงปีกล้มนะตัวคนไม่ล้มปีกเนี่ยจะล้มได้ง่ายแต่นั่งสบายดีนะครับไม่ได้ดุนขาแล้วมันรู้สึกว่าพอดีตัวเลยเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายถ้าขับทางไกลๆยาวๆนี่ใช่เลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะนั่งเบาะหลังให้ดูนะครับนี่ความคล่องตัวคล่องกว่าที่คาดไว้กำลังกดเร่งแซงนี่ความเร็วขึ้นมา110แล้ว นี่ นี่ เสียงเบาอ่ะตะกี้นี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเสียงมันค่อนข้างเยอะแต่พอมาถึงอีกจุดหนึ่งตรงนี้เสียงลมปะทะนี่110นี่ก็เบาเท่าเหมือนแถวๆ90เลยนะครับจุดหนึ่งคือเรื่องของภาษานะครับพอเราเป็นรถนำเข้าสำเร็จรูปจากญี่ปุ่น นะครับ ก็อาจจะต้องทำใจเรื่องภาษานิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีโปรแกรมสำหรับประเทศไทยเอาไว้นะ ก็ รอลุ้นว่าทาง Nissan มอเตอร์ประเทศไทยจะมีการ ทำตลาดเจ้าเอลแกรนด์บ้างหรือไม่อย่างไรเพราะเขาก็น่าจะมองเห็นอยู่นะว่าโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเองก็คิดที่จะทำตลาดเจ้าตัวเอาผาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Nissan เองก็มี product ดีๆแบบนี้น่าจะพอสู้กันได้คร่าวๆสำหรับการขับขี่ดีงามชอบตรงใจช่วงล่างอัตราเร่ง สมกับตัวเลข170แรงม้าจริงๆมันดีเกินกว่าตัวเลขด้วยรถแค่170ม้ากับ body ใหญ่ขนาดนี้ได้อัตราเร่ง จังหวะเนียนขึ้นไปเซ็ตรถมาเหมาะสมกับการเป็นรถของครอบครัว รถในลักษณะนี้ได้ความรู้สึกในการขับขี่การนั่งอย่างนี้ ใช่ครับตรงใจจริงๆสำหรับการนั่งทางด้านหลังครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลย สบายๆเลยในความรู้สึกของผมนะครับ และการมีม่านแบบนี้ดี อาจจะไม่ใช่ม่านไฟฟ้า แต่ว่าเป็นม่านแบบอัตโนมืออย่างนี้ก็โอเคแล้วครับ พอกันแสงได้ สลูปมีให้ แต่ถ้ากลางวันแบบนี้ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ พื้นที่เก็บของวางของเนี่ยเยอะมาก วางแก้วได้ 4 ใบ อันนี้ดีจริงนะ จริงๆต้องบอกว่า 6 ใบด้วยซ้ำนะครับเนี่ยมี 6 จุด 7 จุด 8 จุดที่แผงข้างประตูด้วย อะไรจะเยอะขนาดนั้นเรานั่งกันตรงนี้แค่ 2 คนจะมีแก้ว 6 คนละ 4 ใบอะวางได้แบบสบายๆเลย ความรู้สึกเวลาที่รถแล่นเนี่ยรถจะค่อนข้างแน่นครับ จะ firm ใช้คำนี้ดีกว่า จะค่อนข้าง firm จะไม่ค่อยยวบยาบยวบยาบเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับเอาผาดโดยสไตล์ของเอาผาดเนี่ยรถจะค่อนข้างนุ่ม ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แต่บางช่วงบางตอนอาจจะมีแบบโคลงอยู่บ้างเล็กน้อย อันนี้จะแน่นกว่านะครับ การโคลงตัวน้อยกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยแรงสั่นสะเทือน สะท้อนจากพื้นถนนที่มากกว่านั่นเองนะครับ คือง่ายๆว่าถ้าเจอหลุมเจอบ่อเจอผิวถนนอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกได้สะเทือนได้มากกว่า แต่ถ้าเจอถนนเรียบๆนิ่งๆ อันนี้รถจะทรงตัวดีเลยนะครับมานี่ก็คือแลกกันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเอาผาถามว่านั่งสบายไหม อย่างนี้ดีกว่า หลับได้ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับ มือหนึ่งด้านการนั่งหลังนะครับ ก็คือลูกสาวผมเองนะครับ เขาก็บอกแล้วว่าให้นิ้วโป้งเลยคันนี้นั่งเนียบเลย นั่งสบายมาก แต่เขาติอย่างเดียวมันใหญ่ เขาติเรื่องมันใหญ่ เขาไม่ชอบว่ามันใหญ่ไปนะ นอกนั้นเขาบอกนั่งสบายเลยเขาอันเนี้ยผมก็ตอบให้ไม่ได้จริงๆ เป็นจริตของแต่ละคนเลยนะครับ อันนี้ต้องอยากให้มาลองนั่งกันดู มาลองสัมผัสกันเองว่ามันจะถูกต้องตรงไหม สิ่งที่ผมเล่าไปอ่ะ มันก็จะเป็นความรู้สึกของผม แต่บางทีคุณมาเอง เอ๊ะ ไม่ใช่ฮะ มันไม่ตรงกัน อันนี้เป็นเรื่องจริตใครจริตมัน และเนี่ย ตอนนี้กำลังขับผ่านช่วงที่เป็นฝาท่อ ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นแถวบ้านผม ผมจะขับผ่านบ่อย จะรู้เลยว่าฝาท่อแบบนี้เนี่ย เห็นแรงสั่นสะเทือนไหมครับ เห็นที่มันสะเทือน อันนี้บอกเลยว่าใช่ เป็นไปตามที่ผมพูดเมื่อกี้เป๊ะเลยว่า เราจะรับรู้ถึงแรงสะเทือน แรงสะท้อนออกมาจากตัวผิวถนนที่เสียหาย หรือมีสิ่งกีดขวางอยู่บนผิวถนนเนี่ย เราจะรู้ได้ค่อนข้างชัดหน่อยนะครับ เนี่ยตรงฝาท่อแต่ว่าไม่กระโดดกระเด้งอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมาอย่างนี้ให้เรารับรู้ได้นั่นเองนะครับ ภาพรวมถือว่าทำได้ดี ผมชอบต่างจากเอาผาดชัดเจน ถ้าคนชอบนุ่มไปเอาผาดชอบแน่นมาที่เอลแกรนอย่างนี้ได้นะครับ กว้างใหญ่ คือถ้าคุณชอบกว้างชอบใหญ่เนี่ย มันใช่เลย ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่ใส่ให้มาอย่างตัว Air Auto แยกโซนทางด้านหลังนี่ น่าจะได้แผงยาวๆกว่านี้นะ น่าจะได้แผงยาวๆ แผงใหญ่ๆหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าแอร์มันถึงจะได้แบบ กระจายเต็มๆนะ แน่นอนว่าพอพูดถึงรถตู้ก็ทุกคนก็ต้องถามกันอีกว่า อ้าวแล้วเอาผาดใหม่เป็นยังไง เท่าที่ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นจาก หลังจากการเปิดตัวมานะครับ ผมยังไม่ได้เห็นคันจริง มีบางท่านที่ไปเห็นคันจริงที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ก็ บอกเลยว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยน่าสนใจ การเอาแอร์ไว้ตรงกลาง การมีอะไรต่อมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบ แปลกตาดีนะ ส่วนคนจะรอหรือเปล่าแบบไหนยังไงนี่ผมบอกเลยว่า แล้วแต่คุณเลย แต่ผมให้guideline ในเรื่องของราคาไว้อย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบราคาที่ญี่ปุ่น elgrand ตัวปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นนะ เราคุยกันราคาที่ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ1ล้านกับ 50,000 บาท อันนี้ราคากลมๆคร่าวๆตีเป็นเงินไทยแล้ว ราคายังไม่รวมภาษีนะครับ พอรวมภาษีง่ายๆว่าคูณ 3 เข้าไปอะครับคร่าวๆก็คันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ 3 ล้าน ก็ตามนี้เพราะมันเป็นเรื่องเงื่อนไขทางภาษีของประเทศไทยนะครับ ถัดมา เอาผาดราคาเริ่มต้นที่ ญี่ปุ่น ตัวใหม่นะ ตัว 40 ที่กำลังเพิ่งเปิดตัวออกมาเนี่ย ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ1ล้าน4แสนบาท ถ้าคำนวณแบบหยาบๆตีคร่าวๆ ก็น่าจะอยู่ที่มาถึงเมืองไทยเนี่ยน่าจะอยู่แตะแถวๆ4ล้านนะครับ อันนี้คำนวณคร่าวๆนะ เพราะว่าต้องรอศุลกากรเป็นคนประเมินภาษี ถ้าไม่อยากรอ ถ้าชอบความไม่เหมือนใคร นะมาก็มาลองเปิดใจดูกับเจ้า Nissan Elgrand ดูได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในราคาที่สมเหตุสมผลนะสำหรับผมผมมองว่ามันอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ถ้ามีโปรโมชั่นลงมาต่ำกว่านี้ได้ก็ดีนะครับ ถ้าถนนเรียบเนียนดีเนี่ย โอ้เนียบเลย feeling นี้ใช่ความรู้สึกนี้คือโดนใจ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีคำถามอะไรทิ้งเอาไว้ อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนบอกกันมาได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ